สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ เป็นสูตรเด่นและสูตรเจาะวันนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ทั้งเด่นและก็เจาะเลยนะคะ เราก็มาเริ่มดูตัวเด่นกันเลยค่ะ สูตรตัวเด่นนะคะ น้องฟ้าดูหลักแสนค่ะ แล้วก็หลักพัน บวกกันนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็ดูหลักร้อยและหลักหน่วยค่ะ บวกกันเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ ให้นำสองคู่นี้มาลบกันนะคะ ตัวอย่างเช่น สี่บวกสอง เป็นหกค่ะ ลบกับ แปดบวกหก เป็นสิบสี่ ใช้สี่ค่ะ ลบกันนะคะ เหลือสองค่ะ ก็เด่นสอง สามนะคะ ตัวนี้ก็บวกขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มปกติค่ะ สูตรนี้จะมีเงื่อนไขแค่หนึ่งข้อนะคะ เมื่อเจอเลขซ้ำ เช่นรอบนี้ค่ะ เจ็ดกับเจ็ดนะคะ บวกกัน เมื่อได้สองคู่แล้ว ตรงนี้จะนำมาบวกกันนะคะ เลขซ้ำนะคะ เมื่อได้หนึ่งคู่ ตรงนี้จะเอามาบวกนะคะ เป็นคู่แบบนี้ จะไม่ลบกันนะคะ อันนี้ใช้ลบกัน ถ้าเจอเลขซ้ำจะบวกกันค่ะ ก็มาดูตัวอย่าง รอบถัดไปนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ค่ะ ก็จะบวกนะคะ เพราะว่าเจอเลขซ้ำ สามบวกเก้า สิบสองใช้สองค่ะ ก็จะได้หก เจ็ดแบบนี้นะคะ เจ็ดกับศูนย์ค่ะ บวกกันได้เจ็ด เลขไม่ซ้ำก็ลบกันนะคะ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใช้สามค่ะ เด่นก็จะได้สี่ ห้าค่ะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าค่ะ ลบกับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใช้สามค่ะ ก็เด่นสอง สาม สองบวกสามเป็นห้าค่ะ ลบกับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ใช้สี่ค่ะ ได้หนึ่ง สอง หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ค่ะ แปดบวกห้าเป็นสามค่ะ ได้สาม สี่ค่ะ ห้าบวกแปดนะคะ เป็นสามค่ะ หกบวกสี่เป็นศูนย์นะคะ ก็ลบกันเหลือสาม สี่ค่ะ สี่บวกสองเป็นหกค่ะ ลบกับเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ได้หก เจ็ดค่ะ เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง ลบกับห้าบวกเก้าเป็นหนึ่ง ก็จะได้ศูนย์นะคะ หนึ่ง สี่บวกสี่เป็นแปดค่ะ เลขซ้ำมาแล้วนะคะ ก็จะบวกกันค่ะ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะ บวกกันได้เจ็ดค่ะ ใช้เจ็ด แปดนะคะ ศูนย์บวกสองได้สองค่ะ ลบกับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ได้เจ็ด แปดค่ะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ลบกับสี่บวกเก้า เป็นสามนะคะ ได้สอง สาม เก้าบวกเก้าเป็นแปดค่ะ ใช้บวกนะคะ เพราะว่าเจอเลขซ้ำ หกบวกหกเป็นสิบสองค่ะ บวกกันได้ศูนย์ แล้วก็หนึ่งค่ะ รอบนี้ค่ะ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า ศูนย์บวกศูนย์เจอเลขสามใช้บวกค่ะ ได้ศูนย์ก็ได้เก้า ศูนย์นะคะ นี่คือตัวเด่น ทีนี้เราก็มาดูสูตรเจาะกันค่ะ สูตรเจาะก็ ง่ายๆนะคะ ใช้หลักแสนค่ะ กับหลักหมื่นสองตัวนี้บวกกันค่ะ สี่บวกหกค่ะ ได้ศูนย์ค่ะ แล้วก็บวกสองนะคะ ทุกรอบ ได้สองค่ะ นับเพิ่มขึ้นไปเป็นสาม สี่ค่ะ ห้า หก เจ็ด ก็เป็นเลขหกตัวค่ะ แต่ทีนี้นะคะจะตัดตัวที่สามทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ตัดตัวที่สามทิ้งเลยค่ะ ก็จะเหลือห้าตัวนะคะ ตัดตัวที่สามเพราะว่าน้องฟ้าดูจากสถิตินะคะ ที่คำนวณมา ตัวที่สามจะไม่เข้าเลยนะคะ น้องฟ้าก็เลยตัดทิ้งค่ะ ให้มันเหลือห้าตัวนะคะ จะได้น้อยลงนะคะ และเราก็นำตัวเด่นนะคะ มาเจาะตามนี้เลยค่ะ ได้สอง สามค่ะ สอง สี่นะคะ สอง หกค่ะ สอง เจ็ดค่ะ สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสอง สองนะคะ แล้วก็สาม สองค่ะ สาม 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 ห้า สาม หก สาม เจ็ดค่ะ นี่คือตัวเจาะนะคะ ตัวไหนเลขซ้ำกันก็ตัดออกได้นะคะ เพราะว่ากดสองตัวบนแล้วก็กดกลับนะคะ ทีนี้มาดูรอบนี้ค่ะ เป็นเจ็ด สาม ก็คือเป็นเลขสามเนี่ยเข้านะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะจะเป็นสามที่คู่กับเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ สาม เจ็ดนะคะ เจ็ด สาม เข้าเลขล่างค่ะ รอบถัดไปค่ะ เจ็ดบวกแปดเป็นห้าค่ะ ห้าบวกสองค่ะ เป็นเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ เราก็ตัดตัวที่สามทิ้งค่ะ รอบนี้นะคะ ออก ศูนย์ หก หก เจ็ด ค่ะ เลขหกเราเด้งนะคะ ก็จะเป็นหกนะคะ ที่เจาะกับเจ็ดค่ะ หก เจ็ด เรา แล้วก็ หก ศูนย์นะคะ หก คู่กับเจ็ดค่ะ เจ็ด เด่นเราก็เข้านะคะ แล้วก็ ศูนย์ คู่กับหกค่ะ ก็จะเด้งนะคะ บนล่างค่ะ รอบนี้ค่ะ เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกสองค่ะ เป็นเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ รอบนี้ค่ะ สี่ เจ็ด เลขบนค่ะ เด่นสี่เข้านะคะ เจาะกับเจ็ดค่ะ ก็จะเป็น สี่ เจ็ด นะคะ เข้าเลขบนค่ะ ส่วนอันนี้บนล่าง สี่บวกแปดเป็นสิบสองใช้สองค่ะ สองบวกสองเป็นสี่ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ตัดเลขหกทิ้งค่ะ รอบนี้นะคะ สาม แปด เลขล่างค่ะ เด่นสามเข้า เจาะกับแปดค่ะ ก็จะเป็น สาม แปด นะคะ เข้าเลขล่างค่ะ สองบวกสามเป็นห้าค่ะ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองค่ะ ตัดตัวที่สามทิ้งค่ะ รอบนี้นะคะ เก้า แปด หก ห้า ก็จะเป็นรอบแรกที่เด่นหลุดนะคะ แล้วก็ไปดูรอบถัดไปกันต่อค่ะ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด ใช้หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ รอบนี้นะคะ ออก สี่ สี่ เบิ้ลเลขบนนะคะ สี่ ที่เจาะเข้ากับสี่นะคะ ก็จะเป็น สี่ สี่ นะคะ เข้าเลขบนค่ะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ รอบนี้ค่ะ ออก ศูนย์ สาม ค่ะ เป็นสามเข้านะคะ เจาะกับศูนย์ค่ะ ก็จะเป็น ศูนย์ สาม นะคะ เข้าเลขบนค่ะ สี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ค่ะ รอบนี้นะคะ หก เข้าเลขบนค่ะ เด่นหกเข้านะคะ เจาะกับเก้าค่ะ ก็จะเป็น เก้า หก นะคะ เข้าเลขบนค่ะ เจ็ดบวกสองเป็นเก้าค่ะ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด ใช้หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ รอบนี้ค่ะ ออก สอง หนึ่ง นะคะ เลขหนึ่งเด่นเข้า ตัดสามทิ้งค่ะ เจาะกับสองนะคะ ก็จะเป็น สอง หนึ่ง นะคะ ที่เข้าเลขบนค่ะ สี่บวกสองเป็นหกค่ะ บวกสองเป็นแปดค่ะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ รอบนี้ค่ะ ออก สอง แปด เลขล่าง แปด เข้าค่ะ ตัดศูนย์ทิ้งนะคะ แล้วก็เข้าเลขสองค่ะ สอง แปด เลขล่างค่ะ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสองเป็นห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ ออก แปด เก้า เลขบนค่ะ แปด เจาะกับเก้านะคะ ก็จะเป็น แปด เก้า เข้าเลขบนค่ะ ห้าบวกเก้าเป็นสี่นะคะ สี่บวกสองเป็นหกค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ รอบนี้ค่ะ สาม หก เข้านะคะ สาม ที่เจาะกับหกค่ะ สาม หก เข้าเลขบนค่ะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกสองเป็นสิบ ใช้ศูนย์ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ตัดตัวที่สามทิ้งค่ะ รอบนี้นะคะ ก็เป็นเบิ้ลนะคะ ศูนย์ ศูนย์ เข้าค่ะ ศูนย์ที่เจาะกับศูนย์และศูนย์ที่เจาะกับสี่ค่ะ ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ เข้าเลขล่าง สี่ ศูนย์ เข้าเลขบนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วมาดูงวดนี้ค่ะ เก้าบวกแปดนะคะ เป็นสิบเจ็ดใช้เจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้าค่ะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ตัดตัวที่สามทิ้งค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ งวดนี้เด่น เก้า ศูนย์นะคะ ตามตัวนี้ แล้วก็เจาะตามนี้ค่ะ เก้า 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 ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ นะคะ นี่คือแนวทางจากสูตรนี้นะคะ หากพี่ๆชอบสูตรนี้ก็พิจารณาได้เลยนะคะ น้องฟ้ามีกลุ่มแนวทางนะคะ หากพี่ๆสนใจเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าก็สามารถทักหาน้องฟ้าได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ